เอาละสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่กับเราสองสิงห์พี่น้องออกออกเช่นเคย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม
แมว
แมวทองคะนองเดช
อ่าแมวทองของของใคร
อืม
ของคุณวันลบ
<laughs> ของคุณวันลบเลย
ไอ้เหี้ย
ตายหาไปยังก็ไม่รู้นะโดนหนีบอยู่นะ <laughs> ออกจากหน้าประตูยัง
ไอ้เหี้ยแมวของคุณวันลบเนี่ย
อืม
ไป
หลังจากโดนหนีบดูซิมันจะมีท่าทียังไง อืม
ว่ายังจะให้อยู่ไหมอืม
ก็มาอยู่
มาเหี้ยอะไร
ก็ได้ <laughs> ก็มาอยู่
มา
ก็ยังยังดีไง
อ๋อ
มีทุกอย่าง อืม เนี่ยเห็นไหม
อืมมี
มีทุกอย่างเลย ยกเว้นตัวเคลียร์เงิน อืม
อืม
ไม่มีตัวคิดเงิน เนี่ย
ดูดูมันทำ
นะมาอยู่ มาอยู่
อืม
อะไร <laughs> เออ
เออสุดยอดเลยชอบมึงว่ะ
เขารู้ว่าเรากำลังทำคลิปอยู่ เขาก็เลยไม่ให้แจกให้เราเยอะๆ พวกนี้เขารู้ว่าเราต้องสร้างคอนเทนต์ไง ก็เลยไม้แรกยังไม่จ่าย
อ๋อ
อืม
อ๋อเนี่ยไอ้ไอ้พวกเนี้ยรู้ดี
ใช่ใช่รู้ดี แอบฟังกูอยู่เปล่าก็ไม่รู้อืม
รู้ดี รู้รู้ดีรู้ดี
หมายถึงไอเนี่ยเหรอ
มึงอ่ะ
อ๋อ เอาก็ อืม อืม
ถูกใจ
เนี่ยถูกใจเลยอืม
ถูกใจ ถูกใจเลย
เริ่มไม้แรกก็อย่างว่าแหละ
นะ
ก็ต้องเสียก่อน
อ่าต้องต้อง
อืม ก็ต้องเสียก่อน
ธรรมดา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 ไม่เสียธรรมดา
ใช่ไหม อืม เสียธรรมดาใช่
เออแต่กูจะแตกเยอะๆให้ดูอืมไอ
เงิน ผมก็แตกเยอะอยู่นะ เมื่อวานทิชชู่หัวนอนนี่หมดเลย
ครับ
อ๋อ อ๋อ ไม่ชอบ ไม่ชอบ
เออไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเออ
ไม่ชอบมุกแบบนี้ อ่าไม่ชอบ
แม่รู้แม่ตีตายถ้ามึงเล่นมุกอย่างเงี้ย เออไม่ได้เลย
<laughs> ว่าแล้วทำไมตอนมาเห็นนั่งเหลาไม่เลียวอยู่ อืม อืม ตอนแรกนึกว่าเอาไปตีแมวของไอ้คุณวันลบ
แม่ ตีมึงอ่ะ
<laughs> เอ้
เออ
ย เล่นไปเยอะแล้วโว้ย
เออเออ
ทำไมได้แค่สามร้อยสี่สิบวะ เอ้ย
เออมึงมาแปลกมากเลยนะ
เออ
อืม
ช่วงนี้ไม่ค่อยแตกนะ
ฮะ
นะ หลังจากที่เราลองเทสๆดูนะ ลองหยอดเงินไปเป็นแสนนะ
อืม หลักหลักแสนน่ะ
หลักแสนใช่
อืม
เนี่ยนะ
แต่ เฮ้ยมันก็มันก็มีช่วงนี้อยู่นะแต่ไม่ได้ทำคลิปไว้ไง
อืม ช่วงที่มันได้
อืม
อัดไม่ทันตอนนั้น อืมกำลัง
อืม
กำลังเต้นอยู่ อืม กำลังเต้นแบบอยู่สังกะสีอยู่
ไอ้ ไอ้สัตว์
เอ้ย
ไอ้เหี้ย ตอนตอนไม่อัดคลิปเนี่ยมันได้ดีจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าได้เยอะๆจะเอาถ้าได้เยอะๆจะเอาไปบริจาคอยู่
เฮ้ยก็ อ๋อ
เป็นคนรักเด็ก
อ๋อรักเด็กใช่ไหมแต่
อืม อืมทำกันเป็นขบวนการรถตู้เลย <laughs> เออ
<laughs> น้องๆเอาลูกอมไหมเปิดรถตู้อุ้มขึ้นเฉยเลย
เออ เออกูไม่รู้จะเสี่ยงเรื่องไหนก่อนดีเนี่ย
<laughs>
<laughs> เออเออดีดีเล่นเข้าไปเล่นให้ตัวเองเสี่ยงๆอะชอบเออ
เออ เอออืมก็อืมไอ้เหี้ย
อืม เออพี่ๆก็บอกมึงแค่มึงทำอยู่ที่ทุกวันนี้มึงไม่เสี่ยงพอใช่ไหมเออ
<laughs> อืม
เออดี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 อืม
ชอบจริงๆ อืม
เอามาห้า scatter มา
มามาเอาเอาซะหน่อยซะหน่อยนะ
ได้อยู่ได้อยู่สิบสองโลหมุนทิ้งก็สี่ทีก็ไม่เป็นไรเออ
เออ เออ
แอะ
อืม
เนี่ยมาอยู่
เนี่ยเหี้ยดูสิเนี่ยอืม
ลักษณะวันนี้คงไม่ได้ฟังภาคต่อวันลบหรอกกูว่าอืม
อืมดูสิเนี่ยอืมเหมือนจะได้เยอะนะอืม
มันจะได้เยอะแต่มันไม่มีตัวคูณไง
อืมอืม
เนี่ยถึงในเนี้ยไม่มีตัวคูณเลยแต่ที่นั่งหัวโดดตรงเนี้ยมีตัวหารอยู่เฮ้ยเฮ
เออเฮ้ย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 ้
ย สวย
ใช้เนียง
เออเชียงใหม่
ใช้เนียง
เออหมีเกียว
ยัง
อืมคนละมุกอืม
อืม เล่นทุกอาทิตย์อืมไม่
ก็มันเป็น signature ไง signature signature
เออ ไม่รู้กูเล่นจนกว่าจะมีคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพวกมึงเลิกเล่นมุกซ้ำๆได้แล้วนะเออ
ก็โอนเงินมาให้กูดิ
อืม
อ่าอยากให้กูเป็นแบบไหนก็โอนเงินมาให้กูด้วย
เออ เออ donate มา donate มา
โดโด donate มา donate มา
donate มา
ด่าได้สนับสนุนกูด้วย
เออ
<laughs> เออ
เออ
เออแปดร้อยห้าสิบหกไหมล่ะเออสนับสนุนกูเยอะเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ อืมเนี่ยควรควรสนับสนุนกันได้แล้วนะ
ควรสนับสนุนใช่ใช่
เออต้อง
ที่ทำทุกวันเนี้ยก็ทำเพื่ออะไรอ่ะก็ทำเพื่อให้ผู้คนได้ดูไง
เออ เออ
คิดว่าผมอยากทำเหรอ
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวสิเออเอาสักทางหนึ่งเออเอาสักคดีหนึ่งก็พอ
อ๋อ
<laughs> เลือกสักคดีหนึ่ง้
<laughs> โอ ยไม่เคยถึงสองพันเลย
อื ม อืม อ่ะ นะ
ไป
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายไม่สุดท้ายก่อนแล้วกันได้ไม่ได้พอละอืมวันนี้
หมายถึงพ่อกับการหมุนเนี่ยนะ
พอกับการเล่นกับมึงเนี่ย
อ้าว
อืมอ่า
อ้า ว
อืม
กูไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็จะไปจริงเว้ยเออ
อยู่ดีๆก็มาขัดคอกัน
เฮ้ยมันก็มันก็ต้องมีนิดๆหน่อยๆใช่ไหม
พอเห็นหน่อยดิเออตอนไม่อัดเนี่ยแตกสามหมื่นสองหมื่นสามหมื่นยังได้เห็นมั่งพอมาอัดคลิปมันรู้ไงวะอืม
ฮะ อืมอืม อืม อืมมัน มันแอบติดกล้องไว้บ้านกูเปล่า เอาว่ะ กูว่าเหนื่อยอืม
กูก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกัน
อ๋อเหนื่อยกับเกม
ครับ
<laughs>
เออ
มันไม่มาเลยคุณผู้ชมเอ้ย ผมก็ไม่รู้ว่ะของ
เอางี้ไหมลันๆเลยไหม
ฮะ
เอางี้เอางี้ไหมรอบหน้าเปลี่ยนเว็บเล่นเลยรอบนี้ทักทักเข้าไปด่าแม่งไป
<laughs> เฮ้ยใจเย็น
อืม เออ
<laughs> ใจเออใจเย็นดิใจเย็นดิ
ไม่ไหวแล้วนะอืม นี่ไงล่ะโอ้โหแต่คูณสามสองแต่เริ่มต้นได้สี่บาทอืม
เออ <laughs>
ข่อยไม้ได้ไหมติดใจข่อยไม้ได้ปะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าอีกไม้นึงเออโธ่อุ้ยเป็นไง
อุ้ยเฮียอืม
เออ เป็นไงโอ้ย
เออ เหนื่อยได้เนี่ยอืม มึงดูสิคูณก็ไม่มา ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยกูอยู่ยังไง
ใจเย็นใจเย็น
เออเออเอาเนี่ยเอาเนี่ยก็ตังตังก็จะหมดแล้วอ่ะเออแล้วคุณผู้ชมก็อยากดูแล้วเขาจะเล่นกันไหมอ่ะ
ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น เล่น ต้องยอมรับให้ได้ไงต้องยอมรับให้ได้ไงมันก็เหนื่อยพวก
ไม่ใช่ใจเย็นมึงมึงต้องปลอบกู
อ๋ออ๋อกูก็ไม่ต่างจากมึงหรอก
เออ อืม
คงต้องหายไปสักพักเนาะกับกับอันเนี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไงเป็นไง
อืม อืม เอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ยังไม่ได้คืนทุนเลย
เฮ้ยมันมัน
น้ำเสียงมึงมันภาคภูมิใจ
เออ
ยังคูณสิบอยู่เลยเนี่ย
มึงเป็นตัวมึงเป็นตัวมึงเป็นตัวดิสไงกูก็เป็นตัวอวยไงฮะเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อะไร อืม
โอเค ยังว่าไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็เอาทุนยังไม่ได้เลย
อย่าเอาสักอย่างสิพูดให้มันรู้เรื่องสิเอออืม
โอเคนะเดี๋ยว
โอเคไอสัตว์วันนี้งั้นวันนี้ก็งดเรื่องคุณวันลบออกไปวันนี้ไม่บวกงดเรื่องคุณวันลบออกไปโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด
อืม
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราเพื่อได้รับชมคอนเทนต์แบบนี้นะครับขอบคุณครับ
อืม